ครับ ต่อไปจะเป็นการใช้งานในระดับของเจ้าหน้าที่นะครับ การใช้งานในระดับเจ้าหน้าที่เนี่ยเราจะเข้าใช้งานจากทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งในที่นี้เราแจ้งไว้ก็คือ www นะครับ ossthai.com/lsk นะครับ ก็จะย่อมาจากคำว่าลำสามแก้วครับ จะมาเข้าใช้งานตรงปุ่มล็อกอินด้านขวามือครับ แล้วก็กรอกตัวรหัสนะครับที่ได้รับ จากนั้นเราก็กดล็อกอิน ในส่วนของการเข้าระบบเนี่ยด้านหน้าหลักนะครับ ถ้าเราใช้รหัสการใช้งานในระดับกอง เราจะเห็นคำร้องของกองตัวเราเองเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ใช้งานในระดับของแอดมินนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ One Stop หรือว่าทางผู้บริหาร ก็จะสามารถเห็นคำร้องของทุกกองครับ คราวนี้ในหน้าที่ได้รับแจ้งคำร้องเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของเลขที่คำร้องนะครับ เรื่องวันที่แจ้งนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นสัญลักษณ์หน้ายิ้มสีเขียวหรือสีแดงนะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบในการแจ้งเตือนครับระบบจะคำนวณว่างานที่แจ้งเข้ามา แล้วยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จเนี่ยมันผ่านไปแล้วกี่วัน โดยเทียบกับระยะเวลาสูงสุดครับ อย่างเช่นเรื่องการแจ้งไฟฟ้าเสียนะครับ เราตั้งไว้ที่สูงสุดคือ 3 วันนะครับ ตอนนี้มันผ่านมาแล้ว 1 วันนะครับ ก็จะเป็น 1/3 ก็ยังถือว่าเป็นอยู่ในเศษ1/3นะครับ ก็จะเป็นสีเขียว ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ การนับระยะเวลาก็จะเป็น 2 ใน 3 เพราะฉะนั้นตรงสัญลักษณ์สีเขียวนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ให้เราทราบว่าตอนนี้เหลือระยะเวลาแค่ประมาณกลางๆเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราส่วนนะครับของการดำเนินการเนี่ยมันล่วงเลยไปถึง 3 ใน 3 นะครับ หรือว่าเกิน 2 ขึ้นมาเนี่ยก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์สีแดงนะครับ ให้เราได้ย้ำเตือนว่าตอนนี้ต้องรีบดำเนินการแล้ว เพราะเวลาใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ เราสามารถมาดูอัตราส่วนของระยะเวลาดำเนินการครับ จากช่องถัดไปเลย โดยส่วนด้านหน้านะครับ ที่เป็นหมายเลข 1 หรือว่าหมายเลข 5 เนี่ย ก็คือการนับระยะเวลาจากวันที่แจ้งครั้งแรกนะครับ จนถึงปัจจุบัน รายการข้างบนนะครับ ก็จะ1นะครับ ผ่านไปแล้ว 1 วันจากทั้งหมดดำเนินการสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 3 วันนะครับ ส่วนรายการก่อนหน้านั้นก็จะเป็นผ่านมาแล้ว 5 วันนะครับ ก็คือแจ้งมาแต่ 15 สิงหา แล้วก็ระยะเวลาดำเนินการสูงสุดคือ 3 วันนะครับ ถัดมานะครับก็จะมีในส่วนของสถานะนะครับสำหรับสถานะเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 4 สถานะนะครับ ก็คือรับเรื่องรอดำเนินการครับ ทุกครั้งที่ประชาชนแจ้งคำร้อง หรือว่าเจ้าหน้าที่รับคำร้องเข้ามา จะขึ้นเป็นสถานะตรงนี้นะครับ เพื่อให้ทราบว่าตอนนี้มีคำร้องใหม่เข้ามา จากนั้น ถ้าเจ้าหน้าที่รับทราบเรื่องนะครับ หรือว่ามีการดำเนินการเนี่ย เราก็จะมาเปลี่ยนสถานะตรงนี้ครับ แล้วไปปรับปรุงในระบบ เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าตอนนี้เรื่องที่แจ้งเข้ามาเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องแล้วนะครับ แล้วก็ตัวระบบก็จะแจ้งกลับไปยังประชาชนให้ทราบโดยอัตโนมัติครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็นดำเนินการแล้วเสร็จนะครับ หรือว่าจะเลือกว่าไม่สามารถดำเนินการได้ อันนี้ก็จะอยู่ในสถานะ ที่เราดำเนินการกับคำร้องนั้นๆนะครับ ต่อไปนะครับ ช่องถัดไปก็จะเป็นช่องของผู้รับผิดชอบครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นงานของกองช่างนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเจ้าหน้าที่รับเรื่องนะครับ กรณีที่ประชาชนแจ้งเข้ามาด้วยตนเองก็จะขึ้นว่า แจ้งทางแอปพลิเคชันนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ประชาชนนะครับ มาแจ้งในสำนักงานแล้วเจ้าหน้าที่เป็นคนรับเรื่องเนี่ย เจ้าหน้าที่คนที่ล็อกอินเข้าระบบ นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ชื่อผู้ใช้เป็นกองช่างนะครับ ถ้าเราตั้ง เป็นชื่อของเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนรับเรื่องเนี่ย ตรงนี้ก็จะปรากฏชื่อของคนนั้นนะครับ เราก็จะตรวจสอบได้ว่าคำร้องไหนที่ประชาชนแจ้งมาด้วยตนเอง หรือว่าคำร้องไหนเนี่ยแจ้งผ่านเจ้าหน้าที่ของสำนักงานนะครับ คราวนี้เราอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะมาคลิก ในส่วนของปุ่มรายละเอียดครับ เราก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ โดยเมื่อประชาชนแจ้งคำร้องนะครับ เราจะได้รับเมสเสจแจ้งเตือนผ่านระบบ LINE ครับ มีคำร้องนะครับเลขที่ 11 เรื่องการแจ้งไฟเสียนะครับ แจ้งไฟฟ้าเสียที่หมู่ 6 เราสามารถคลิกไปที่ลิงก์ครับ ก็จะปรากฏข้อมูลนะครับ รายละเอียดคำร้องที่แจ้งเข้ามา ถ้ามีรูปประกอบนะครับ ก็จะแสดงรูปประกอบที่ประชาชนอัปโหลดเข้ามาเนี่ยอยู่ด้านล่างให้เราเห็นด้วยนะครับ ถ้าไม่มีการอัปโหลดรูปประกอบเข้ามาก็จะมีแต่ข้อความครับ กรณีที่คำร้องของประชาชนครับ มีรูปภาพแนบมาด้วยนะครับ เวลาที่ เราเข้าไป จากลิงก์ที่ได้รับแจ้งใน LINE นะครับ เราก็จะเห็นรูป อยู่ด้านล่างครับ ถ้าประชาชนแนบรูปมากี่รูปเนี่ยก็จะโชว์ให้เห็น ถัดจากตัวสถานะนะครับ ของคำร้อง ทีนี้เมื่อเราได้รับการแจ้งเตือนผ่านไลน์เรียบร้อยนะครับ เราสามารถมาปริ้นคำร้องเป็นรูปแบบของแบบฟอร์มหนังสือคำร้องทั่วไปนะครับ โดยที่ เข้ามาที่ตรงหน้ารายละเอียดจะมีปุ่มด้านล่างครับ กรณีที่มีการแนบพิกัดแผนที่มาด้วยนะครับ ก็จะมี 2 ปุ่มครับ แต่ถ้าไม่มีการแนบแผนที่เนี่ย เราก็จะเห็นเฉพาะปุ่มที่ว่าพิมพ์เป็น PDF คำร้องนะครับ คราวนี้เราจะปริ้นแบบคำร้องออกมาครับ เราก็จะคลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้ครับ ระบบก็จะประมวลผลนะครับ แล้วก็จัดหน้า เป็นเอกสารใบคำร้องให้เราแบบนี้นะครับ สามารถที่จะ ปริ้นใบตัวนี้ ไปเสนอเพื่อที่จะดำเนินการนะครับ หรือว่าเราจะเก็บไว้เป็นหลักฐานรวมทั้งเป็นการสำเนาให้กับประชาชนด้วยนะครับ กรณีที่มาแจ้งณสำนักงานครับ ในส่วนของพิมพ์แผนที่ประกอบนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไป ระบบก็จะแสดงหมุดนะครับ แล้วก็แผนที่ ในส่วนนี้เราสามารถขยับแผนที่ได้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการปริ้น ถ้าเราต้องการที่จะปริ้นประกอบ ตัวเอกสารนะครับ เราก็สามารถซูมเข้าซูมออกนะครับ หรือว่าจะจัด เป็นรูปแบบของแผนที่แบบดาวเทียมนะครับ แล้วก็หรืออาจจะเป็นสตรีทวิวนะครับ เราก็ใช้ตัวตุ๊กตาสีเหลือง นี่นะครับ ก็ขยับหาหมุดสักหน่อยครับก็คือจะเป็นจุดนี้ จากนั้นวิธีการปริ้นในหน้าของแผนที่นะครับ เราก็สามารถปริ้นผ่านตัวเบราว์เซอร์นะครับ ก็คลิกไปที่ปุ่ม เครื่องหมายจุดไข่ปลา 3 จุดนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งปริ้นครับ แล้วก็สามารถปริ้นเอกสารตัวนี้ออกมาได้นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้ผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ก็จะแสดงผลได้ดีที่สุดครับ คราวนี้เมื่อมีการดำเนินการนะครับ เราก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ ในส่วนของผู้ที่จะเป็นคนเปลี่ยนข้อมูล ในหน่วยงานก็สามารถที่จะพิจารณากันได้เองนะครับ ว่าอาจจะเป็นมอบหมายให้กับธุรการของกองนะครับ เป็นคนที่จะเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ให้ หรือว่าจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่แต่ละคน เป็นคนรับผิดชอบเปลี่ยนข้อมูลของตนเองครับ อันนี้ก็อยู่ที่หน่วยงานตกลงกันนะครับ การเปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนสถานะนะครับ เราก็จะมาเข้าในส่วนของรายละเอียด แล้วก็ มาเลือกนะครับว่าตอนนี้ เราดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ ในช่องของการดำเนินการครับ ช่องข้างบนเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดที่เราดำเนินการครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับว่ามีการดำเนินการยังไง คราวนี้เราอยากจะแสดงรูปนะครับ ให้กับประชาชนเห็นด้วย ว่าเรามีการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงปุ่มเพิ่มลบรูปประกอบนะครับ จากนั้นก็เลือกเพิ่มรูปประกอบ แล้วมากดปุ่มเพิ่มรูปอีกครั้งนะครับ ระบบก็จะอัปโหลดรูปที่เราแนบเข้ามาครับ สามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดนะครับ เราต้องการจะ นำรูปเข้าไปนะครับ กี่รูปเราก็เลือกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ถ้าต้องการจะลบก็เพียงแต่ คลิกปุ่มที่อยู่ท้ายรูปนะครับ ที่มีคำว่าลบ1ครั้ง ก็จะเป็นการลบรูปออกไปนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการครับ แล้วก็วันที่ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับ ทั้งสองช่องนี้เราจะระบุก็ได้หรือว่าจะว่างไว้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราระบุวันที่นะครับ ก็จะใช้ เป็นวันเดือนและก็ปีนะครับ ปีพ.ศ. เสร็จแล้วเราก็กดปรับปรุงข้อมูลครับ แล้วก็กดปิดและปรับปรุงข้อมูล1ครั้งครับ มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายเช็คถูก แล้วก็เปลี่ยนสถานะเป็นดำเนินการแล้วเสร็จครับ ตรงระบบนี้ก็จะแจ้งกลับไปยังประชาชนนะครับ ให้ทราบว่า คำร้องที่ได้แจ้งมาเนี่ยมีการดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือการใช้งานนะครับ ในส่วนของการปรับสถานะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่านะครับของหัวข้อ เราก็จะเข้ามาที่การตั้งค่าการใช้งานนะครับ จัดการหัวข้อ เสร็จแล้วในส่วนด้านบนครับ จะเป็นการเลือกตั้งค่า ในระดับกองครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะตั้งค่าหัวข้อของกองไหนนะครับ เราก็จะเลือกเข้ามาที่กองช่าง จะเห็นว่า ตอนนี้หัวข้อที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะมีชื่อหัวข้อ มีเวลาดำเนินการสูงสุดนะครับ มี ปุ่มสำหรับการแสดงหัวข้อในแอปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะแสดงหรือว่าซ่อนนะครับสำหรับประชาชนครับ แล้วก็มีปุ่มในการลบ แล้วก็ปุ่มในการปรับปรุงข้อมูลนะครับ หัวข้อที่เป็นงานบริการใหม่ๆเนี่ยเราสามารถ มาเลือกเพิ่มที่แถบด้านบนนะครับ เราก็เพิ่มหัวข้อคำร้องไป จากนั้นตามด้วยจำนวนวันนะครับ ที่เราจะดำเนินการ สูงสุดนะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มหัวข้อครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีหัวข้อใหม่เพิ่มขึ้นมา แล้วในส่วนของประชาชนใช้งานนะครับ ก็จะเห็นหัวข้อนี้ด้วยนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะซ่อนหัวข้อครับ เอาไว้ให้สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าผู้ใช้งานระดับเจ้าหน้าที่เนี่ยเพิ่มคำร้องทุกหัวข้อได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้ประชาชนแจ้งเข้ามาในส่วนของ เรื่องขอยืมอุปกรณ์กองช่างเนี่ย เราก็ มาติ๊กในช่องเช็คถูกตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็กดปรับปรุงข้อมูลครับ ในส่วนการใช้งานของประชาชนข้อนี้ก็จะไม่แสดงนะครับ ก็จะถูกซ่อนเอาไว้ อันนี้เราก็อยู่ที่เราเลือกนะครับว่าเราจะซ่อนหัวข้อไหนนะครับ ที่ประชาชนไม่จำเป็นต้อง ใช้งานนะครับ กลับมาที่หน้าหลักอีกครั้งนะครับ ในส่วนการใช้งานอื่นๆ ก็จะมีเรื่องของการค้นหานะครับ การค้นหาเนี่ยแค่เราใส่ ข้อความสั้นๆนะครับ จะค้นจากหัวข้อและรายละเอียดครับแล้วเราอาจจะต้องการค้นหา การซ่อมไฟฟ้าหรือว่าผู้ที่แจ้งเนี่ยจากบ้านที่ 631 นะครับ เราก็ พิมพ์เข้าไปว่า 631 กดค้นหา ระบบก็จะกรองให้นะครับว่ามีข้อความนั้นอยู่ในรายละเอียดหรือว่าหัวข้อ ในคำร้องไหนบ้างนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูเราก็จะเห็นว่าจะอยู่ในส่วนรายละเอียดนะครับ เป็นบ้านเลขที่ คราวนี้กรณีที่มีการได้รับคำร้องมาแล้ว แต่ว่าไม่ใช่งานของกองเรานะครับ เราจะทำการส่งคำร้องเนี่ยไปที่กองอื่นที่รับผิดชอบนะครับ เราก็จะต้องแจ้งไปที่แอดมินของหน่วยงานนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ One Stop ครับ เพื่อให้ทำการเปลี่ยนแปลงคำร้องเนี่ยไปที่กองอื่นนะครับ ตอนนี้ก็จะมาลองล็อกอินในส่วนของการเป็นแอดมินนะครับ นะครับการใช้งานของแอดมินหรือว่าเจ้าหน้าที่ One Stop รวมทั้ง ผู้บริหารนะครับก็จะเห็นคำร้องทุกคำร้องเลยครับ แล้วก็ในส่วนที่แตกต่างก็คือจะมีปุ่มในการลบคำร้องให้มานะครับ แล้วก็มีปุ่มในการแก้ไขข้อมูลครับ เราจะลองนะครับย้ายคำร้อง ที่ 7 นะครับไปที่กองอื่น ก็จะเข้าไปที่ปุ่ม Edit นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราสามารถแก้ไขกองที่รับผิดชอบได้นะครับ จากคำร้องเข้ามาที่สำนักปลัด เราก็เลือกนะครับกองอื่นได้เลย แล้วก็มาเลือกงานนะครับที่เมนูด้านขวามือครับ จากนั้นนะครับเรื่องเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายละเอียดหรือว่า ทุกอย่างนะครับคราวนี้เรา ก็ลองกรอกข้อมูลเข้าไปครับ ปรับปรุงข้อมูลนะครับ เนี่ยนะครับข้อที่ 7 ก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ รายละเอียดก็เช่นเดียวกันนะครับที่เราเปลี่ยนเมื่อสักครู่ คราวนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มลบรูปนะครับ เพิ่มหรือลบรูปถ้ากรณีมีการ ประชาชนนะครับที่แจ้งมาขอเพิ่มรูปเข้าไปนะครับหรือว่าทางเจ้าหน้าที่จะเพิ่มรูปประกอบนะครับของสถานที่ หรือว่าจะด้วยเหตุอะไรก็ตามนะครับที่เราต้องการเพิ่มรูปในคำร้องเข้าไปครับ เราก็สามารถเลือกไฟล์ที่เป็น รูปภาพนะครับ แล้วก็กดเพิ่มไฟล์ ตรงนี้จะคนละส่วนกับ การเพิ่มรูปที่เป็นผลการดำเนินการนะครับตรงนี้จะเป็นรูปที่ผู้แจ้งคำร้องนะครับส่งรูปเข้ามา อาจจะเป็นภาพอุบัติเหตุหรือว่าภาพสถานที่ นะครับ แต่ถ้าในส่วนของการเพิ่มรูป ที่มีการดำเนินการจะอยู่ในส่วนของรายละเอียดครับเราก็จะมาเพิ่มในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับตรงนี้คือเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับแต่รูปประกอบ ตามคำร้องเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของผู้แจ้งคำร้องครับ สำหรับการรับคำร้อง ที่ผู้แจ้งมาแจ้งที่สำนักงานหรือว่าแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะครับเราก็สามารถเลือกจากแถบเมนูด้านบนนะครับก็จะมีชื่อกอง และก็รายละเอียดนะครับว่าเราต้องการรับคำร้องเรื่องอะไรนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ในหมวดนั้น จากนั้นเราก็กรอกข้อมูลครับ ชื่อผู้แจ้งรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ถ้ามีการปักพิกัดก็ปักเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกคำร้องครับ คราวนี้ในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ก็จะมีเรื่องจัดการหัวข้อนะครับ จัดการผู้ใช้งานนะครับ การจัดการผู้ใช้งาน เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสถานะนะครับ ของผู้ใช้งานแล้วก็ปรับปรุงก็ได้ หรือว่าจะลบผู้ใช้งานท่านไหนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าต้องการเพิ่มผู้ใช้งานก็คลิกเข้าไปที่ปุ่มเพิ่มผู้ใช้งาน แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน ตั้งชื่อแล้วก็ ระดับใช้งานนะครับ ว่า ให้ใช้งานได้ในสิทธิ์ไหนบ้างนะครับ นอกจากนี้ก็มีส่วนของการจัดการแบนเนอร์เว็บครับ แบนเนอร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับ เราสามารถเพิ่มเติมครับ โดยจะเป็นไฟล์รูปภาพขนาดไม่เกิน 5 เมกนะครับ ถ้าเรากดเพิ่มไฟล์เนี่ย ก็จะเป็นการอัปโหลดรูปเข้ามาครับ แล้วถ้าเรา ออกไปดูด้านหน้านะครับ เราก็จะเห็นว่ามีรูปสไลด์นะครับ เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรูป ก็จะเป็นแบนเนอร์แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะลบแบนเนอร์ออกก็มาคลิกในส่วนของคำว่าลบนะครับ การพิมพ์รายงานครับ เราสามารถพิมพ์รายงานได้ 4 รูปแบบ แบบที่ 1 คือพิมพ์รายงานประจำวัน เราก็จะเข้าไปที่พิมพ์รายงานประจำวัน แล้วก็เลือกวันที่นะครับ หรือว่าจะเลือกให้แสดงสถานะไหนก็ได้นะครับ เราก็จะมาพิมพ์ ตรงเครื่องหมายรูปปรินเตอร์สีส้มครับ ก็กดไป1ครั้ง ครั้งแรกนะครับ มันจะจัดหน้าเป็นแนวตั้งครับ ให้เราเปลี่ยน การจัดหน้านะครับ เป็นแนวนอนครับ แล้วเราก็สามารถปริ้น ตัวเอกสารตัวนี้นะครับ คราวนี้เมนูที่2นะครับ ก็คือพิมพ์รายงานแบบกำหนดช่วงวันที่ ก็ให้เราเลือกวันที่เริ่มต้นนะครับ แล้วก็วันที่สิ้นสุด ตรงนี้เราสามารถเลือกสถานะด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็กด Submit เข้าไป ก็จะประมวลผลว่ามีคำร้องไหนบ้างนะครับ เราก็จะมาปริ้นเอกสาร ผ่านปุ่มเครื่องหมายปรินเตอร์สีส้มตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แบบที่3นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์รายงานแบบแยกกองนะครับ เราก็เลือกได้ว่าเราจะให้แสดงผล คำร้องของกองไหนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพิมพ์รายงานแบบสถิติครับ เราก็เลือกวันที่เริ่มต้นและสิ้นสุด จากนั้นระบบก็จะประมวล ผลคำร้องของทั้งหน่วยงานให้ตามวันที่กำหนดครับ เราสามารถดูนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ของ แล้วก็จำนวนเรื่องนะครับ รวมทั้ง จะมีกราฟิกด้านล่างให้เราเห็นด้วย ถ้าเราต้องการรายละเอียดการดำเนินการนะครับ อย่างเช่นเรามีคำร้องของกองช่างนะครับ อยู่ 2 เรื่อง 18% กว่าๆนะครับ เราอยากจะเห็นรายละเอียดว่า มีการดำเนินการเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ตรงชื่อคำว่ากองช่างครับ ใน 2 เรื่องก็จะมี อยู่ระหว่างรับเรื่องรอดำเนินการ 1 เรื่องนะครับ ดำเนินการแล้วเสร็จแล้ว 1 เรื่อง ถ้าเรามาคลิกที่ชื่อสำนักปลัดนะครับ ก็ยังอยู่ในการรับเรื่องอยู่ ของสาธารณสุขนะครับ ก็มี 3 สถานะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตรวจเช็คได้ว่าการดำเนินการเนี่ยอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับ หรือว่ามีคำร้องมากน้อยแค่ไหนครับ ถัดมาจะเป็นปุ่ม ดูผลสำรวจความพึงพอใจนะครับ ระบบก็จะประเมิน ผลความพึงพอใจที่มีการส่งค่าเข้ามาครับ ในส่วนนี้เราสามารถเลือกดูได้ 2 รูปแบบครับ ก็คือ ดูแบบเป็นประจำปีหรือกำหนดวันที่นะครับ อย่างตรงนี้ก็ เพิ่งมาปี 2566 นะครับ ก็จะโชว์ ทั้งปีให้เราเห็น ถ้าเราต้องการจะกำหนดวันที่ก็คลิกเลือกกำหนดวันที่ครับ แล้วก็สามารถ เลือกวันนะครับ ที่เราจะ ใช้ตรวจสอบการผลความพึงพอใจได้นะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายก็คือการตรวจสอบจากหมายเลขคำร้องครับ ก็ให้เรากรอกหมายเลขนะครับ ส่วนปีพ.ศ. ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบ จากหมายเลขคำร้องครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือ การเปลี่ยนรหัสครับ ท่านสามารถมาเปลี่ยนรหัสการใช้งานที่ปุ่มนี้นะครับ ก็กรอก username นะครับ แล้วก็ password ใหม่ แล้วก็คลิกเปลี่ยนรหัส จากนั้นระบบก็จะล็อกเอาท์ออกมานะครับ แล้วก็ให้ท่านกรอกรหัสใหม่เพื่อที่จะเข้าใช้งานครับ ครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้งานในส่วนของเจ้าหน้าที่ครับ